เอาน้องแทนอร่อยมากกินมาม่ากับ แซลมอนแล้วก็ไข่ ดูสภาพดิ โอ้โหมีการเอาที่มันหกใส่กางเกงใส่กลับไปในถ้วยด้วย แอนที่ลูก โอ้โห หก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  โชว์โชว์ โอ้ยอร่อยอร่อย โอ้ ชุดหล่อเปื้อนหมดแล้ว โอ้ย โชว์แม่โชว์แม่ อุ้ย ดูได้แน่นแรงหมดแล้ว โอ้ยโอ้ย กินปลาด้วยลูก อุ้ย โอ้ยมีการทำเสียงด้วย ทำเสียงทำเสียง สดน้ำ เลอะหมดแล้ว โอ้ยกินปลาหน่อยกินปลาให้แม่หน่อย กินปลาให้หมดจะได้เก่งๆฉลาดหกหกหก พอแล้วกินปลาดิกินปลา เลอะหมดแล้วน่ะ เปียกหมดแล้ว นั่นนั่นนั่น เสียงด้วย อะไรอะไรนั่นนั่นนั่นเฮ้ยเฮ้ย นักเลงว่ะ ไม่เอานะ อย่าเล่นน้องแทน นิสัยไม่ดีเลย <laughs> ไม่ได้กินหรอก ปลาแซลมอนยังไม่กินเลยนะ อ่ะ มากิน เร็วๆ กินปลาแซลมอน ไปละ